อืม อยู่เล่นวอลเลย์บอลตำแหน่งอะไรเล่นทุกตำแหน่งครับ เซตก็ได้ ลิโบก็ได้ ตีก็ได้สั้นก็ได้หลังก็ได้โค้งก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเล่นบีหลังครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ อยู่กับทีม ถ้าอยู่กับทีมเก่งส่วนใหญ่จะเล่นดีที่สุดจะเป็นตำแหน่งหลังเพราะเรามือซ้ายไง รีบนอนนะทุกคน I'm hungry อ่ะ I'm hungry I'm hungry because หิวอ่ะ อุ้ยมีตัวเองในเรื่องเนี่ยเอาเดี๋ยว เดี๋ยว อืม ส่งผมเข้านอนกันเร็วทุกคน ผมว่าไปนอนได้แล้วครับเนี่ย แคมิโกอยู่แล้วครับ ชุติแกรมิโก I'm not wake up นะ นี่ปิดแอร์ด้วยเนี่ยหรือกำลังจะป่วยแล้วหรือกำลังจะป่วยแล้ว สิบเก้าใครมาเจอกันมาเจอกันได้นะครับ สิบเก้า นี่ผมไปซื้อกล่องจุ่มอันนี้มา ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ น่ารักมาก โอ้ยไม่มีสิทธิ์ เป็นภูมิแพ้ครับ เสียเป็นอย่างนี้เพราะเป็นภูมิแพ้ครับ ไอ้รู้ละ ต้องเอ่อ เราจะทำยังไงอ่ะ ว่า ผม ผมเป็นภูมิแพ้ครับ ครับ นี่ นี่ โอเค เอ๊บ อ่าอุ้ย กล้องดีมากเลยอ่ะ อันนี้กล้องจับโทรศัพท์รุ่นอะไรครับ กินชาบูเหรอ สอบสู้ๆนะครับ อุ้ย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  ไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หึงแค่คิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันรักเธอ คืออะไร เพียงแค่ว่าคนรัก ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย ผมแค่มาลองไลฟ์โทรศัพท์เครื่องใหม่เฉยแล้ว <laughs> อ๋อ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  ขอบคุณครับ อะไร อ่านไม่ทัน ผมอ่านเลยไม่เคยทันเลย ว่ามัน小鹿是吗？อะไร开心什么呀？ไม่นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย